ที่เก่าเวลาใหม่ นั่งรถไปพัทยาเราจะไปกินข้าวที่เกาะล้านกันค่ะทุกคน ไปกันเลย มาลุ้นกันว่าจะได้ขึ้นรถกี่โมง ไปเกาะล้าน จองรถตู้ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็กหมอชิต มาจองที่ อาคาร C อาคาร C แล้วก็ค่าตั๋วรถมาลงพัทยาสายใต้เนาะ150 150 แล้วก็ได้ตั๋วแล้วก็มาขึ้นรถที่ช่อง 68 อยากมาได้มานะคะ <laughs> ไปไม่ถึงเกาะล้าน <laughs> อยู่ตรงนี้ก่อน ป๊าด นี่ก็คือ feeling จึ้งมาก จึ้งมาก <laughs> สนุกมากทุกคน แต่หน้าโทรมสุดๆ ไม่เป็นไร <laughs> จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่าไปไอ้นี่มาทุกคน ไปพัทยามานะ ไปยังไงใช่ไหม <laughs> ขึ้นรถจากสถานีรถโดยสารขนาดเล็ก สถานีขนส่งผู้โดยสารขนาดเล็กตรงไอ้นี่ ตรงหมอชิต ตรงหมอชิต ออกเที่ยงไปถึงพัทยาเกือบบ่าย 3 ฝนก็กำลังจะตกเลยตัดสินใจ ทีแรกว่าจะไปกินข้าวเกาะล้านใช่ไหม เลยตัดสินใจไม่ไปละ พอรถไปจอดที่พัทยาสายใต้ใช่ไหม ก็เลยนั่งวินมาที่เซ็นทรัลพัทยาอยู่ตรงหาดพัทยากลางเนาะ เซ็นทรัลพัทยา ค่าวิน 60 บาท ก็ไปกินข้าวตรงนั้น หมดไม่ถึงพัน กิน <laughs> เยอะ กินเยอะนะคะ ลองสั่งดูเนาะก็หมดไป800 <laughs> กินคนเดียว แต่กินไม่หมดหรอกทุกคนก็ไม่เป็นไรฝนมันตกหนักใช่ไหม ตกหนักปุ๊บ6 โมง ออกจากเซ็นทรัลมาขึ้นรถที่พัทยากลาง ตอนแรกรถตู้บอกจะออก6 โมงครึ่ง6 โมงเย็นนะ แต่ไปไปมามาก็ออกทุ่มนิดๆทุกคนทุ่มนิดๆแล้วตอนนี้นี่เป็นเวลา <laughs> เกือบจะ4 ทุ่ม เกือบจะ4 ทุ่มนะคะ ถึงกรุงเทพละถึง รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ สถานีลาดพร้าว สนุกดีค่ะทุกคนไม่เหนื่อย <laughs> ใครชอบลุยใครที่แบบว่า มีวันหยุดไม่เยอะนะคะทุกคนก็นั่งรถมินิบัสหรือรถตู้ รถไฟอะไรก็ได้ไปหาข้าวกิน ต่างจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพ ก็สนุกดีค่ะ <laughs> ชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
เราขออภัยในความ ทันที